จะกดให้ สวัสดีคะ
สวัส่ดีครับวันนี้ครับมาลอยกระทงกันที่สวนจตุจักรนะครับ คนเยอะมากเลย
โอเค
นะครับ เราจะมาลอยกระทงกันนะครับ เพื่อนๆนะครับ อย่าลืมติดตามเราในช่อง YouTube ด้วยครับ โลเค Channel นะครับ เป็นช่องของเรานะครับทั้งคนกัมพูชาและก็คนไทยนะครับ ที่กำลังติดต่อหรือติดตามช่อง YouTube ของเราอยู่แล้ว นะครับสำหรับบางคนที่ยังไม่ได้ติดตาม
ลอยกระทงสวยๆนะจ๊ะ
นะครับ ก็สามารถติดต่อเราได้ในช่อง YouTube นะครับ ช่องพี่บ่าวสาวนุ้ยก็ได้ช่องลูเกต Channel ก็ได้นะครับ ตอนนี้เราเตรียมพร้อมเราพร้อมจะลอยกระทงนะครับ วันนี้ตอนนี้ก็ประมาณสัก3 ทุ่มกว่าจะ4 ทุ่มแล้วนะครับ คนก็เยอะมากเลยคนเยอะมากๆนี่แค่อยู่ด้านนอกของสวนนะครับ
ยังรอเด็กอยู่เด็กร้องอยู่นะคะ
สักพัก ครับผมสักพักเราจะไปลอยกระทงกันในสวนจตุจักรนะครับ ตอนนี้เราอยู่ BTS รถไฟฟ้าใต้ดินนะครับข้างนอกสวนนะครับ แต่ว่าสักพักเราก็จะเข้าไปลอยกระทงข้างในเพราะว่าคนเยอะมาก กระทงนี้ก็ไม่แพงเท่าไหร่นะครับแฟนก็ทำเองครับ แฟนทำกระทงขายนะครับปีหน้าท่านใดที่ต้องการกระทงนะครับ ก็ติดตามติดต่อเราได้ แล้วมีกระทงจัดส่งให้ท่านถึงที่สวยงามครับอลังการ น่ารักมากๆเลยครับท่านใดอยากได้ก็ติดต่อมาหาเราได้ครับผม โอเคครับเดี๋ยวให้แฟน